มือเล็กอะ
อืม
เนี่ยป้ามือใหญ่จังอะ
ไปไปทางนู้น ไปเดินไปดู
อะไรอะ นอกใจหัวอะไรอะ
ตีตีไหมไอ้เปาให้เปาเข้าไปตามนะมือ
ไม่เคยทำอย่างนี้
ไอ้เปาลากมือใหญ่มือนะ
อย่ากำมือก็เหมือนกันแหละ
ตัวไหน
เมื่อกี้นะมือเข้าไปตามไอ้เปามือใหญ่เห็นไหม
เนี่ยเนี่ย
ไปดูไหมนะเห็นไหมเออ
แล้วไอ้ตัวนี้หนูไม่เคยทำเลย
ตัวอะไรนี่ตัว
นี่อะไรอ่ะ ไหน
ไอ้ตัง
นี่ไงลิ้นยาว
ลิ้นยาวอุ้ยลิ้นยาวเลยเป็ดอะไรนะ
เนี่ยพูดโกหกไงเนี่ยหลอกลวงเนี่ยเนี่ยอ่างเปาเนี่ยแหละ
เปาลอกเปล่า
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
แทงไปในคอ เป็ดของส่วนบุญ โกงประชาชน ก็โกงไง เป็ดตัวใหญ่แล้วมาเห็นไหมล่ะเปาปลาเปาปลาดิ เปาเป็ดเป็ดตัวใหญ่ไหม
ตัวเนี่ยมันเป็นเป็ด
เป็ดอะไร
ที่ท้องอะไรอ่ะ
เป็ดท้อง
เนี่ย จะดูอีอ่ะ
ดู
สาม
โอ้ยดีได้ขึ้นสวรรค์ไปดูสวรรค์ไปไปวิมานสวรรค์ก่อนไปไปชมวิมานสวรรค์
แล้วแต่มาลีนี่ยืนเลยเดี๋ยวยืนรออะไรเนี่ยใส่ข้าว เที่ยวกันรอด้วย
นี่นี่เอาที่ยายนี่ กินไม่ได้นะ อันนี้
ไอ้หนูหนูทำให้
โอ้ปลาตัวใหญ่ไหม
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งดิยายเกาะไอ้เนี่ย
ไม่
สารให้อ่านปลาเหรอปลาตัวใหญ่เปล่า
ปลาตัวใหญ่ไหม
อ้าว โอ้ฝั่งนี้ก็ตัวใหญ่เกเตอร์
วีวี เป็ดเหรอ แล้วเป็ด เป็ด
ไม่มีแบงค์สี่ก็แลกได้
หัวหน้าคุณหมอ
แลกที่เรา
เป็ด
แลกไปเรื่อย อะไรที่เนี่ย
ครับเดี๋ยวเราจะรับกลับตัวทางด้านนี้นะครับ เอาเข้าไปไหว้พระขอพรครับ เราครอบครัว